เขาเป็นตำนานไม่ติดแก้วไม่ติดแมสจุบแบบทำได้ไงไม่รู้แต่คือทำถึงมากสีเนี้ยทาแบบ ombre น่ารักมากฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ JK ที่ช่อง SONGJE กันอีกแล้วนะคะทุกคนห่างหายไปจากคลิปรีวิวนานมากๆนะคะนี้ก็ขอ comeback ด้วยการมารีวิวลิปแมทสูตรใหม่ของ supermom นั่นเองนะคะ supermom Iconic Liquid Matte Lipstick นั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้เขาบอกเป็นลิปแมทสูตรใหม่ที่พัฒนาสูตรมาจากรุ่นเก่าที่เป็นฝาดำในตำนานนะคะถ้าใครนึกไม่ออกว่ารุ่นฝาดำเป็นยังไงเดี๋ยวเราขึ้นรูปไว้ให้นะคะตัวนั้นคือเป็นตำนานลิปแมทติดทนมากๆแบบกันน้ำขั้นสุดคือส่งนี่ก็จะเป็นแพ็กเกจใหม่สูตรใหม่นะคะพัดแพ็กเกจถูกต้องมากๆเกจสีเดียวกันกับตัวลิปมอสวยดูเกาหลีแล้วก็ยังหยิบใช้ง่ายนะคะคือไม่ต้องคอยหงายดูแบบท้ายตูดว่ามันคือสีอะไรเพราะว่ามันเห็นสีลิปด้านในเลยคือชอบแพ็กเกจแบบนี้มากๆว่าสูตรใหม่อ่ะเขาบอกว่าเนื้อมันบางเบาลงแต่ว่าทาก็ชุ่มชื้นทาง่ายขึ้นนะคะออกมาทั้งหมด9เฉดสีเลยนะเคาะเนื้อเป็นยังไงคลิปนี้ no spon นะคะทุกคนมารีวิว real ๆให้ดูเหมือนเดิมเลยทั้ง9เฉดสีนะคะเดี๋ยวจะมาปาดสวอชให้ดูกันด้วยว่าแต่ละสีเป็นยังไงสีไหนน่าตำบ้างแล้วก็ใครพร้อมจะดูรีวิวแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้เราก่อนคนละ1ไลค์ถ้าใครยังไม่เคยกด subscribe ช่องเราก็อย่าลืมกด subscribe ทางเราด้วยนะคะทุกคนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ applicator ของเขาก็จะเป็นหัวแปรงจิ้มจุ่มแบบนี้เลยนะคะเป็นกลิ่นแนวแบบดอกไม้ดอกไม้นิดนึงอะทุกคนลบลิปสีเดิมแล้วก็กลบสีปากเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลองเนื้อลิปกันเลยซึ่งเนี้ยเขาบอกว่าเป็นเนื้อที่ปรับมาจากสูตรเก่าที่เป็นฝาดำอันนั้นถ้าเกิดใครทันทุกคนมันจะจิ้มจุ่มรุ่นแรกๆของซุปเปอร์มัมเลยที่เป็นฝาสีดำเลยออกมาหลายเฉดสีมากๆแต่อันเนี้ย packaging เอยใดก็คือมินิมอลเกาหลีทันสมัยเข้ากับยุคนี้มากขึ้นก็เลย นี่หู คือทำสีสวยมากอะแต่คือฉันรู้สึกว่าเนื้อมันเบาแล้วมีความชุ่มชื้นแบบชัดเจน ทาได้2แบบนะคะ จะทาเต็มๆแบบแน่นๆไปเลยหรือว่า blend blend ให้มีความฟุ้งๆแบบนี้นะทุกคน ตัวนี้ค่อนข้างเซ็ตตัวไวนะคะ ถ้าเกิดใครอยากทาเป็นๆแนะนำให้แตะแล้วก็รีบเกลี่ยนะอ่ะเดี๋ยวมาลองที่ปากให้ดูกันเราจะมาลองทาแบบ ombre ให้ดูก่อนนะคะ วิธีการทาลิปแมทแบบ ombre เนี่ยก็คือแนะนำให้ทุกคนแตะนิดเดียวพอ ก็ใช้นิ้วหรือใช้แปรงที่ทุกคนถนัดได้เลยคนเป็นเนื้อ matte ที่สีชัดมากกลบสีปากไปเลย เนื้อมีความชุ่มชื้นยืดหยุ่น ก็ทาไปแล้วมันไม่ได้ matte แห้งแบบปูนซีเมนต์ finish ปากดูไม่ matte แบนนะคะทุกคนอย่างหนึ่งเลยคือเนื้อมันเบาสบายขึ้นมากๆ ทาเหมือนไม่ได้ทาดูสำหรับใครที่ปากแห้งมากๆนะคะ แนะนำให้ทาเป็นลิปมันก่อนแล้วก็แบบซับเขาออกหนึ่งรอบแล้วก็ค่อยทาลิปตามปกตินะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะใช้เป็นลิปบำรุงของซูเปอร์มาเหมือนกัน Honey Plumping Lip นะคะ 2 in 1 อ่ะเป็นทั้งแบบลิปบำรุงลิปทรีทเมนต์แล้วก็เป็นลิป plumper เลยทาทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เรียบร้อยปากเรามันก็จะมีความชุ่มชื้นอยู่ประมาณหนึ่งนะคะ มันจะทำให้ทาลิปได้แบบลื่น smooth ขึ้น เดี๋ยวมาเริ่มที่สีแรกนะคะ ICM 01 สีนี้จะออกแบบส้ม nude beige beige เลยนะคะ ทุกคนเป็นสีดูว่าเนื้อมันเกลี่ยง่าย blend ง่ายมาก แต่ว่าเขาจะเซ็ตตัวไวพอจะ blend แนะนำให้รีบ blend แบบนี้นะเพราะว่าเนื้อก่อนจะเซ็ตตัวเขาจะมีความลื่นๆชุ่มชื้นเบอร์แรกเบอร์01จะเป็นแบบ ส้ม nude beige สีเนี้ยก็คือใช้ทาเป็นพื้นก่อนลงสีอื่นๆได้เลย สีนี้คือเป็นโทนส้มเบจอมน้ำตาลนิดๆทุกคน หรือใครที่เป็นสายฝอชอบความนูดนัวสีนี้คือถูกต้องมากๆพี่สาว เป็นนูดที่ทาเดี่ยวๆก็ไม่ป่วยสวยแพงมาก ต่อที่เบอร์ 2 นะคะ สี ICM 02 สีนี้ก็ยังมีความเป็นนูดแต่ว่าดูเป็น nude peach ขึ้นมาหน่อยนะคะ สีนี้ก็ดูละมุนมากพี่สาว เบอร์ 2 จะเป็นสี nude peach ที่น่ารักมากๆ มีความสดใสเกาหลีเกาใจขึ้นมากว่าเบอร์ 1 นะคะ ทุกคนคือเบอร์ 1 จะเป็นแบบฝอๆนัวๆเนาะแต่อันนี้คือทาเต็มๆนะคะ แล้วก็อันนี้คือสีแบบทา blend ๆเบอร์สี favorite ของตัวเองอีกหนึ่งแล้ว เนี่ยให้ดูว่าพอเขาใช้ตัว matte สนิทแล้วว่าไม่มีติดออกมาเลย แล้วก็ไม่หนึบด้วยทุกคนเป็น matte ที่แบบเหมือนเนียนไปกับปากเลย คือน่ารักมากเป็น nude peach everyday look สามารถทาได้ทุกวันทุกโอกาสนึกไม่ออกบอกไม่ถูกวันนี้จะทาลิปสีอะไรดีคือทาสีนี้ได้เลยนะ เป็น nude peach ที่กำลังดีไม่ชมพูไม่ส้มไปแล้วก็มีความตุ่นๆนะทุกคนคือเขาทำสีมาแบบเข้ากับโทนผิวสาวเอเชียมากๆ สีต่อมานะคะ ICM 03 เป็นสีที่แบบว่าเห็นครั้งแรกปุ๊บก็อยาก CF เลยทันที แดงๆ ส้มๆ มีความตุ่นเบาๆ ทั้ง 9 เฉดสีนะคะ โทนจะมีความอุ่นๆ ที่ cool ก็จะไม่ได้ cool จ๋าจะยังมีความ warm ๆ อยู่ให้แบบพอทาแต่ละสีแล้วมันไม่โดดออกจากผิวเลยทุกคนคือsupermomทำสีดีมากแดงนะคะ ทุกคนเขาก็จะแบบนะคะ นี่เห็นปะว่าแดงเขาอะมันไม่ได้แดงจึ้งแบบ bright ออกมาขนาดนั้นจะมีความ warm ๆอยู่ในเม็ดสีแดงนะคะแดงมะเขือเทศนะคะ เป็นโทนที่เห็นครั้งแรกก็คืออยาก CF เลย เพราะว่าสีเนี้ยคือเกาหลีมากทุกคนเดี๋ยวมาทาให้ดู สีเนี้ยทาแบบ ombre น่ารักมาก แล้วเนื้อ matte เขานัวไม่แยกชั้นกันเลยทุกคน พูดเลยว่าเบอร์ 3 คือเป็นสีที่แบบ must have สุด คือเขาจะเป็นโทนแดงมะเขือเทศแบบไม่ได้แดงสดเกินไป มีความอมส้มอุ่นๆ สีคือน่ารักมาก ทา ombre ก็ได้แบบลุคปากแดงๆละเลือดูสุขภาพดีสุด มีความเป็นแดงมะเขือเทศทาแล้วหน้าผ่องขับผิวมากๆทุกคน ใครที่ชอบสีสดใสแบบเกาหลีเกาใจนะคะสามเลยทุกคน แล้วมันจะแบบไม่ได้สดใสเกินมีความตุ่นๆนิดนึง อันนี้คือการทาแบบ ombre นะคะ เดี๋ยวจะมาทาแบบ full lip ให้ดู นี่คือเบอร์ 3 แบบ full lip นะคะทุกคน คือเนื้อเขาว่าเป็นเนื้อที่จะทา blend blend ให้ปากฟุ้งๆ หรือจะทาเต็มๆให้แน่น ๆ แบบนี้ก็สวยทุกคน มันดูไม่ matte แห้งเลยนะคะ เป็น matte ที่ finish สวยมากๆ แล้วที่ทำฉันอึ้งอีกอย่างหนึ่งเลยนะทุกคน เนื้อ matte อะถ้าเกิดทา layer กันมันจะแยกชั้นเป็นขุยใช่ปะไปแล้วก็ไม่แยกชั้นไม่เป็นขุยปากไม่เป็นคราบปากไม่ดูพังอะทุกคน โอ้คือแบบทำได้ไงไม่รู้ แต่คือทำถึงมาก ส้มๆ แดงๆ ทาแล้วหน้าผ่องขับผิวเกาหลีมากสิ ใครหาลิปแดงที่ทาได้ทุกวันนะคะ เบอร์ 3 เลยทุกคนสวยมาก แดงอมส้มกำลังดีไม่สดใสเกินไม่ตุ่นเกินคือทาใน everyday look ก็ดูไม่ตกใจนะคะ เป็นแดงที่แบบไม่แจ่มเกินอะ มาต่อที่ ICM 04 นะคะ เนื้อคือละมุน blend ง่ายมาก เบอร์4จะออกเป็นชมพูอมส้ม หรือจะเรียกว่าออกแบบพีชตุ่นๆแบบนี้ คือเฉดเขาค่อนข้างใกล้กันมากๆทุกคน เรารู้สึกว่าเบอร์ 4 จะคล้ายกับเบอร์ 2 นะคะ แต่เป็นเบอร์ 2 ที่เข้มขึ้นมาอีกประมาณเฉดหนึ่งนะ เบอร์ 2 คือจะออกนูดพีชใช่ปะแต่อันเนี้ยจะเป็นแบบสีพีชเลยนะทุกคนใครเป็นโทนพีชที่น่ารักสดใสมากทุกคนสีนี้ก็เป็นอีกสีที่ทาง่ายมากๆนะคะ เป็นโทนที่แบบสวยน่ารักสุภาพว่าเรียบร้อย พูดน้อย นุ่มนิ่มดูน่าทนุถนอมมากๆสี ต่อมาเบอร์ ICM 05 นะคะ คือสีเนี้ยจะเริ่มเป็นชมพูจริงจังขึ้นมา รู้สึกว่าสีเนี้ยน่าจะเป็นอีกสีที่ขายดีมากแน่นอน คือเขาจะเป็นโทนชมพูที่ดู cool tone ที่สุดเลยถ้าเทียบกับทุกๆสีนะคะ แต่ในความ cool ของเขาก็ยังติดโทนแบบอุ่นๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบผิวเหลืองก็ไม่ต้องกลัวว่าจะทาสีนี้ไม่รอดนะ ชมพูที่ทำมาสวยมากๆ ไม่ cool ไม่ warm เกิน คือจะชมพูสุดในทั้ง9สีแล้วนะคะจะเป็นชมพูกลางๆที่ทาง่ายไม่ cool แล้วก็ไม่ warm เกิน ที่อยากลองทาลิปสีชมพูเราแนะนำเป็นชมพูประมาณนี้เลยไม่ชมพูหวานเลี่ยนเกินไปแล้วน่ารักมากแนะนำให้ทุกคนตำสีเขาไม่เพี้ยนเลยทุกคนปาดที่มือเป็นยังไงลงบนปากเป็นสีนั้นเลย ซึ่งแต่ละคนก็จะได้สีที่อาจจะต่างกันออกไปเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับสีผิวของแต่ละคนด้วยนะ มาต่อที่สีสุดท้ายกันนะคะ ทุกคนจะเป็นโทนแบบติด warm warm หมดเลยนะเบอร์6นะคะ ICM 06สีนี้เนี่ยก็จะมีเบอร์ 6 จะมีความเป็นส้มๆ แดงๆ coral ขึ้นมาแบบชัดเจนเลยนะ แต่ว่าจะเป็น coral โทนเกาหลี แต่ว่าไม่ติดนีออนนะทุกคน เพราะฉะนั้นสาวไทยไม่ต้องกลัวเลยว่าทาแล้วน่าจะลอยไหมนะอันนี้เบอร์ 6 จะเป็นแบบ coral ที่น่ารักมากๆ ใครที่อยากได้ความสดใสเราแนะนำเบอร์นี้เลย coral จะเป็นสีที่เอาอยู่ยากมากๆนะในสีผิวสาวไทยเพราะว่ามันจะมีความสดใสแล้วก็แบบนีออนใช่ปะแต่สีนี้คือเป็น coral ที่มีความอุ่นๆ พอดีกับผิวสาวไทยมากๆลองทาเต็มๆให้ดูนะจะอวยอะไรไปมากกว่านี้แล้วพอทาแบบ full lip นะคะ เราก็จะได้จะออกเป็นแบบลิปสีแดงส้มที่ยังคงความทาง่ายไม่ดูตกใจไม่ดูตะโกนนะคะทุกคนคือเบอร์ 6 คล้ายกับเบอร์ 3 มากๆ เบอร์ 3 จะออกส้มแดงใช่ปะอันนี้ก็ออกส้มแดงแต่มันจะมีตุ่นๆนัวๆออก coral กว่าหน่อยนะคะ ใครชอบความนัวๆก็มาเบอร์ 6 แต่ถ้าเกิดใครชอบความสดใสก็ไปเบอร์ 3 ได้เลย มาต่อที่เบอร์ 7 นะคะ หรือว่าสี ICM 07 นั่นเองนะ สีนี้เริ่มออกเป็นโทนแบบส้มๆ น้ำตาลน้ำตาลแล้วนะทุกคน ไม่รู้สึกว่าปีนี้ warm tone เขาจะกลับมานะทุกคน หลังจากที่เรา cool tone กันมาอยู่พักใหญ่นะคะ ไม่ได้แตะสีแนวนี้นานมากๆ แต่พอกลับมาสวอทที่ไรก็รู้สึกแบบมันสวยทุกคนเป็นโทนแบบส้มน้ำตาล feel autumn เอาใจเลยอันนี้ทาบางๆ ก็จะได้แบบสีปากเบาๆเรื่อยๆแบบนี้นะคะ หรือทุกคนจะทา ombre แบบนี้ก็ได้คือทาบางๆลงไปก่อนแล้วก็ทาเข้มๆเข้าไปอีกรอบด้านใน เป็นโทนกันตายที่ทุกคนคิดถึงแน่นอน กลับมาทากี่รอบก็ยังรู้สึกว่าเป็นเฉดที่ทาแล้วมันขึ้นผิวมากๆเลย ไม่ได้แตะสีโทนนี้มาล้านปีแล้วมั้งทุกคน คือมันนานมากเบอร์นั้นเลยอะเพราะว่าหลังๆทุกคนจะเห็นว่าแบบเราแตะแต่แบบ cool tone สีชมพูบาร์บี้อะไรแบบนี้ ย้อนกลับไปเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วโทนแบบนี้คือ mass มากๆแล้วเป็นโทนกันตายของสาวไทยเลยผิวไหนทาก็สวยทายังไงก็จึ้งทุกคนสีเนี้ยคือแบบฆ่าไม่ตายจริงๆ บอกว่าลิปตัวนี้เขาจะมีน้ำหอมนิดนึงนะคะ แต่ว่าเป็นน้ำหอม food grade นะ แนะนำให้ใช้เป็นแบบพวก oil remover แบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็แปะทิ้งไว้อะ มันจะค่อยๆละลายเนื้อ matte ออกแล้วก็เช็ดได้แบบง่ายไม่ต้องถูแรงเลย มาต่อที่ ICM 08 นะคะ สีความเป็นส้มน้ำตาลติดเหลืองๆนิดนึงนะคะ คนเผื่อเดี๋ยวแบบสวอตเทียบกับเบอร์ 7 ให้ดูนะ คือจะมีความเป็นส้มน้ำตาลอมเหลืองๆอะทุกคนเขาจะไม่ได้ติดแดงเหมือนเบอร์ 7 นะคะ คือสวยมากเป็นสีนี้คือเป็นสีเกาหลีโดยกำเนิดเลยทุกคนแบบเทียบชัดๆกับเบอร์ 7 นะคะ เบอร์ 7 จะมีความเป็นแบบส้มแดงน้ำตาลอิดๆส่วนเบอร์ 8 จะเป็นส้มน้ำตาลที่ติดมาทางเหลืองๆเทียบเบอร์ 7 กับเบอร์ 8 นะคะ แกเข้าใจเรื่องยัง ถ้าเกิดใครชอบความส้มสดใสไม่อิดมากเราแนะนำเบอร์ 8 เลยเป็นสีนี้คือเก๋มากมีความสดใสรับซัมเมอร์สุดๆ เราก็เดินทางมาถึงสีสุดท้ายนะคะ เบอร์ ICM 09 จะแดงที่สุดในคอลเลกชันนี้เลยนะคะ จะเป็นโทนส้มแดงสดใสไม่ติดอิดไม่น้ำตาลมาก สีสดใสแบบเนี้ยเอามาทำ ombre สวยมาก เอางี้นะแกคือจะทาเต็มๆหรือทา blend ก็สวยทาแล้วหน้า bright ขับผิวดูสดใสมาก โอเค ทุกคนสวอตครบเรียบร้อยทั้ง 9 เฉดสีแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างมีใครชอบสีไหนเป็นพิเศษกันไหม supermom รอบนี้ทำสีมาแบบจึ้งใจมากๆ คือโทนเขาอะจะเป็น 9 เฉดสีที่แบบมีทั้งแดง ส้มชมพูน้ำตาลติด warm tone ทุกสีเลยนะคะ เขาทำโทนออกมาได้เข้ากับผิวของสาวเอเชีย แล้วก็สาวไทยมากๆ ทุกคนสามารถทาคอลเลกชันนี้ได้ทุกสีเลยอะต้องได้ F มากกว่า 1 สีแน่นอน ในส่วนของเนื้อลิปนะคะฉันถือว่าเนื้อมันเบาลงจริงๆ ความรู้สึกที่ทาแต่เหมือนไม่ได้ทาทุกคนคือขนาดทา layer กันยังไม่หนักปากเลยอะคือแล้วก็สีสดชัดกลบสีปากได้เลยนะคะ ที่แล้วก็ไม่ตกร่องเลยนะคะ เป็นที่สี smooth แล้วก็เนื้อมีความชุ่มชื้นยืดหยุ่นสูงมากคือทุกคนลืมลิป matte แห้งกรังที่ finish ปากแห้งๆแบบปูนซีเมนต์ไปได้เลย ก็ตัวเนี้ยเขาเป็นตำนานไม่ติดแก้วไม่ติดแมสจุบไม่หลุดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา test กันเลย ขอดื่มน้ำปกติได้ไหมทุกคนเพราะว่าหิวน้ำมาก ทุกคนให้ดูว่ามันไม่มีทุกคนให้ดูชัดๆว่าแบบไม่มีคราบลิปติดออกมาเลย เดี๋ยวลองจุ๊บหลังมือให้ดูนะคะ ไม่มีจ้ะ คือไม่ติดอะไรเลยยกเว้นปาก มาสรุปเลยละกันนะคะ ทุกคนต้องบอกเลยว่า supermom รุ่นนี้คือทำถึงมากพี่ปาก matte สนิทแต่ว่าไม่ matte แบนนะคะ เบาสบายปากไม่เหมือนทาลิป matte เลยทุกคนแบบดีมากๆ ใครที่หาแบบลิปทนทนสบายปากทาได้ทุกวัน supermom รุ่นนี้คือตอบโจทย์ที่สุดทา blend blend แบบสาวเกาหรือจะทาเต็มๆแบบสายฝอก็ปังอะ่ะ ฉันบอกเลยว่าพวกแกได้ซื้อมากกว่าหนึ่งแน่นอน เพราะว่ามันสวยทุกสีเลยจ้ะพี่คาอยู่ที่ 195 บาทนะ ใครสนใจก็สามารถไปช็อปกันได้ที่ช่องทางตามนี้เลยนะคะเดี๋ยวใครชอบสีไหนหรือไปตามสีไหนตามก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะทุกคนหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ทางเราด้วยนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวยังไงไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย